สวัสดีครับสิงโตสิทธินะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับการติดตั้ง Windows 11 นะครับ สร้างไฟล์ติดตั้ง Windows 11 ใน USB นะครับ ซึ่งเราก็ได้แนะนำกันไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง Windows 11 แบบใหม่หมดกันนะครับ โอเค เพื่อนๆก็เตรียม USB นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเรามา setting ค่าต่างๆกันนะครับ ก็นำ USB นะครับ เสียบเข้าไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เสียบเข้าไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ restart คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ เพื่อติดตั้ง Windows 11 ใหม่นะครับ บางทีนะครับ Windows 11 ของเพื่อนนะครับ มันก็จะติดลายน้ำนะครับ ตรงตำแหน่งมุมล่างด้านขวามือนะครับ มุมล่างด้านขวามือ มันก็จะมีลายน้ำเป็นโปรแกรม Windows 11 Insight โปรแกรมนะครับ ซึ่งมันเป็นลายน้ำนะครับที่บอกว่าเราเนี่ยอัปเกรด Windows 11 Windows 11 มาจาก Windows 10 นะครับ ซึ่งบางทีเราก็รำคาญลูกตานะครับ แล้วก็เมื่อเช็ค WinVer เนี่ยมันก็มีการกำหนดวัน expire นะครับ เราก็จะมาติดตั้ง Windows 11 แบบใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าทำอย่างไรบ้าง ผมก็จะสั่ง Restart คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ Restart เดี๋ยวผมก็จะไป setting ค่าใน BIOS นะครับ เลือกให้มันบูตจากแฟลชไดรฟ์นะครับ ในรูปแบบของ UEFI นะครับ ให้เลือกบูตแบบ UEFI นะครับ จากแฟลชไดรฟ์นะครับ เดี๋ยวก็รอสัญญาณไฟนะครับ คีย์บอร์ดมานะครับ ไฟ Num Lock ติดก็กด delete นะครับ เพื่อเข้าสู่หน้า BIOS นะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนไปที่บูตจากแฟลชไดรฟ์นะครับแฟลชไดรฟ์ UEFI นะครับ เลือกบูตแบบ UEFI disk นะครับ การบูตติดตั้ง Windows จาก UEFI นะครับ มันก็จะไม่วนซ้ำวนลูปที่เดิมนะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็กด F10 เพื่อเซฟนะครับ F10 โอเคเมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เลือกนะครับ เลือก time นะครับ time format ครับ เป็นประเทศไทยนะ time format ประเทศไทย time format ประเทศไทยนะครับเนี่ยละเลย Time Format ประเทศไทย แล้วก็กด next เดี๋ยวภาษาตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น US นะครับ US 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 โอเค จะได้พิมพ์ง่ายๆนะครับตรงชื่อง่ายๆกด next นะครับ แล้วก็กด install นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีตัวคีย์ Windows 10 ครับ ก็สามารถกรอกได้ตั้งแต่ขั้นตอนนี้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไม่กรอกก่อนนะครับ จะไปแนะนำการกรอกตอนอยู่ในหน้า Windows 11 แล้วนะครับ ว่าเราไปกรอกกันตรงไหนนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็กดอันนี้นะครับ เลือก I don't have product key นะครับ ผมก็จะเลือก Windows 11 Pro นะครับ Windows 11 Pro แล้วก็กด next นะครับ ยอมรับข้อตกลงของ Microsoft นะครับ ก็กด next นะครับ แล้วก็ตรงนี้กดเลือก Custom Install นะครับ Custom Install ตรงนี้จะสังเกตว่ามีไดร์หลายตัวนะครับ ซึ่งเพื่อนก็จะต้อง format ไดร์ใหม่นะครับ format ไดร์ใหม่ ไดร์ที่ติดตั้งก็คือไดร์ C นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไดร์เดิมนะครับ เป็นไดร์ชื่อไดร์ที่เท่าไหร่นะครับ2 กิก ไอ้ไดร์นี้เป็น SSD ขนาด1 กิกนะครับ เลือกเล็งให้ถูกด้วยนะครับ เล็งให้ถูกด้วยนะ อย่าลบผิดตัวนะครับ อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์นะ ไม่ใช่นะ ไดร์ศูนย์ฮาร์ดดิสก์ ไดร์ศูนย์ฮาร์ดดิสก์ไม่ใช่นะ น่าจะเป็นไดร์หนึ่งนะครับ ไม่ใช่ ไดร์หนึ่งก็ไม่ใช่นะ เป็น SSD นะครับ ไดร์ที่สองหรือไม่นะ ไดร์ที่สองน่าจะไดร์ที่สองนะครับ อ่ะ เล็งให้ดี ตัวนี้เป็น SSD NVMe ขนาด1 เทนะครับ เล็งให้ดีนะครับ ไดร์ที่2นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ format ลบไดร์ที่2ครับ ไดร์ที่2เล็งให้ดีนะครับ ไดร์ที่2ผม format ไดร์ที่2นะครับ ซึ่งเป็นไดร์ที่เราจะทำการติดตั้ง Windows นะครับ แล้วก็ format นะครับ format เล็งให้ดีนะครับ ไดร์ที่2นะครับ อย่าลบผิดไดร์นะครับ format ไดร์ที่2ไดร์ที่2เล็งให้ดีนะครับ ไดร์ที่2แล้วก็เลือกไดร์ที่2 format นะครับ เป็นการลบข้อมูลเก่าให้เกลี้ยงเลยนะครับ เล็งไดร์ที่2คราวนี้ก็จะลบไดร์ที่2รวมกันเป็นก้อนเดียวนะครับ เล็งให้ดีนะครับ ไดร์ที่2กด delete นะครับ เล็งไดร์ที่2ไดร์ที่2ครับ เล็งให้ดีนะครับ ไดร์ที่2 delete เล็งไดร์ที่2ให้ดี อย่าลบผิดไดร์นะครับ เล็งไดที่ 2 delete นะครับ เล็งไดที่ 2 ให้ดีนะครับ ไดที่ 2 delete นะครับ ไดที่ 2 โอเค ไดที่ 2 ถูกลบหมดแล้วยังไดที่ 2 ตอนนี้ถูกลบไปจนเป็นก้อนเดียวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างใหม่นะครับ สร้างไดที่ 2 ใหม่นะครับ คลิกไดที่ 2 ให้เป็นแถบสีฟ้าแล้วก็กด new นะครับ กด new แล้วก็กด apply นะครับ ไดที่ 2 มาแล้วนะครับ ไดที่ 2ไดที่เราจะติดตั้งนะครับ ตัว Windows 11 นะครับ ก็จะเป็นไดที่ 2 partition 3 นี้นะครับ ที่มีไฟล์ primary เยอะๆนะครับ โอเค เลือกให้เป็นแถบสีฟ้า หลังจากนั้นก็กด next นะครับ เพื่อติดตั้ง Windows 11 ลงบน ได C นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาจับเวลากันนะครับว่านานแค่ไหนนะครับ มาถึงหน้าโลโก้ Windows 11 นะครับ ใช้เวลาประมาณเกือบ 4 นาทีนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ให้เราเลือกนะครับ country ภูมิภาคนะครับ ประเทศไทยนะครับ ผมก็กด yes เลือก Thailand นะครับ หลังจากนั้นเขาก็ให้เลือกคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดภาษาแรกเนี่ยผมก็เลือก US นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เลือกคีย์บอร์ดภาษาที่ 2 นะครับ ซึ่งผมก็จะกด Add Layer นะครับ เลือก คีย์บอร์ดภาษาไทยนะครับ ไทย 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 เลือกไทยนะครับ แล้วก็กด next นะครับ แล้วก็ไทยเกตมณีนะครับ add layer นะครับ ซึ่งในการติดตั้ง Windows 11 นะครับสำคัญมากซึ่งต้องมีMicrosoft Account นะครับ บัญชี Hotmail นะครับ บัญชี Outlook ของทาง Microsoft นะครับ ในการล็อกอินเปิดระบบนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะได้ให้เราเนี่ยตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อ ตัว อุปกรณ์นะครับ ตั้งชื่อตัวอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ให้เราสามารถที่จะข้ามได้นะครับ แต่ผมไม่ข้ามนะครับ ผมใส่ตั้งชื่ออุปกรณ์เลยนะครับ ให้เพื่อนๆตั้งชื่อนะครับ อุปกรณ์ เขาไม่ให้เราใช้เครื่องหมายต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็ไม่ให้เราเว้นวรรคนะครับ space bar นะครับ จากนั้นก็กด next นะครับ โอเค ก็เรามาเลือกกันนะครับว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับใช้แบบบุคคลหรือว่าใช้ทำงานใช้เรียนนะครับ ผมก็จะเลือกแบบ Set up for personal นะครับ แล้วก็กด next นะครับ ขั้นตอนสำคัญนะครับ ตรงนี้ให้เรากรอกนะครับ กรอก Microsoft Office Account อาจจะเป็นบัญชี Hotmail หรือ Outlook นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอก Microsoft Account ของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ใส่รหัสนะครับ แล้วก็ sign in นะครับ โอเค หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราใส่ create รหัสพินนะครับ ขั้นตอนนี้ ผมไม่ข้ามนะครับ ขั้นตอนนี้ผมจะกำหนดรหัสพินนะครับ สร้างรหัสพินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดโอเคนะครับ ผมจะ set up เป็น new device นะครับ set up ใหม่เป็นคอมเครื่องใหม่เลยนะครับ โอเค ระบบนะครับ privacy ต่างๆครับ ผมเอาตามเขาหมดเลยนะครับ โอเค ใช้งานด้านใดบ้างครับ บันเทิง Gaming School Creative Business Family นะครับ เลือกหมดนะครับ โอเค ในส่วนของ OneDrive นะครับ OneDrive ผมจะปิดนะครับ ผมจะไม่ อัพขึ้น OneDrive เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อ ไม่ได้เช่า OneDrive ไว้นะครับ ผมก็จะให้เซฟบนคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ไฟล์ของผมนะครับ โอเคสำหรับโปรแกรม Microsoft Office 365 นะครับ ตรงนี้ผมก็จะไม่ซื้อนะครับ จะไม่เช่ารายเดือนนะครับ โอเค ตรงนี้ผมก็จะกดยกเว้นนะครับ decline ไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับทำการ setting ค่าต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาสาธิตนะครับวิธีการ activate Windows 11 กันนะครับ โดยที่เราก็จะใช้ key product key ของทางWindows 10 นะครับ โอเค ก็เพื่อนๆก็กดตรง ปุ่ม start นะครับ แล้วก็มาตรง setting นะครับ มาตรง setting หลังจากนั้นก็มาตรงหน้า system นะครับ แล้วก็เลื่อนมาล่างสุดเลยนะครับ มาตรง about นะครับ about device เนี่ยครับ About device ก็จะแจ้งสเปคคอมพิวเตอร์นะครับ โอเค Edition Windows 11 Pro เวอร์ชัน2102 นะครับ โอเค ติดตั้งวันนี้นะครับ วันที่ 4 เมษายน 22 นะครับ Built in ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามากรอก Product Key นะครับ ให้เรามาตรง Product Key and Activation นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราจะเพิ่ม Key Product นะครับ ก็ให้กดตรง Change นี้นะครับ Change เดี๋ยวเราก็จะพิมพ์ Product Key ใส่ตรงนี้นะครับ พิมพ์ Product Key ใส่ตรงนี้นะครับ โอเค เพื่อนๆก็พิมพ์ Product Key ใส่ตรงนี้นะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จให้กด next นะครับ โอเค หลังจากนั้นก็กด next นะครับ หลังจากนั้นก็กด activate โอเค ก็จะแจ้งว่า Windows is activate นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ก็หลังจากนั้นก็ให้เราทำการอัปเกรดนะครับ ให้ทำการอัปเกรดโดยเข้าไปที่ Windows Update นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆนะครับ ในระหว่างที่รอนะครับ รออัปเดตตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไป ตั้งค่าเปลี่ยนภาษานะครับ เราก็จะไป ตั้งค่าสลับ แป้นพิมพ์กันนะครับ ผมถนัดปุ่มตัวหนอนนะครับ ก็มาตรง Time and Language นะครับ แล้วก็ กดตรง Typing นี้นะครับ Typing แล้วก็มาตรง Advanced Keyboard Setting นะครับ แล้วก็ตรง Input นี้ครับ เลือก Input Language Hotkey นะครับ โอเค ซึ่งแต่เดิมเนี่ย การสลับภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ เขาจะกด Windows ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดตัว Space Bar นะครับ มันก็จะสลับแบบนี้นะครับ แต่ผมไม่ถนัดนะครับ แบบนี้ Windows Space Bar นะครับ ผมยังไม่ค่อยถนัด ยังถนัดใช้ตัวหนอนเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะเลือก ตรงนี้มานะครับ เลือก Change Key Sequence นะครับ แล้วก็ผมก็เลือกตรงนี้ครับ Give Accent นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ กดโอเค Apply โอเค นะครับเดี๋ยวเรากดตัวหนอนสลับดูนะครับ ตัวหนอนสลับ เนี่ยถนัดแบบนี้มากกว่านะครับ ชินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ โอเค ลำดับต่อมานะครับ ผมก็จะพามานะครับ แนะนำถึงวิธีการติดตั้ง Microsoft Office นะครับ ลงบน Windows 11 นะครับ โอเค เมื่อเพื่อนๆมีคีย์อยู่แล้วนะครับ เราก็จะไปที่ เบราว์เซอร์ Microsoft Edge นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะพิมพ์ลิงก์นะครับ พิมพ์ลิงก์ไอ้นี่นะครับ setup.office.com/home นี้นะครับ เพื่อทำการติดตั้งนะครับ Microsoft Office ต่อไปนะครับ โอเค ลำดับต่อมานะครับก็เพื่อนๆนะครับก็ให้ทำการ Sign in นะครับ Sign in บัญชี Microsoft Account นะครับ ซึ่งเครื่องนี้มันน่าจะจดจำไว้อยู่แล้วนะครับ โอเค ให้เพื่อนๆนะครับเตรียม Product Key นะครับของทาง Microsoft Office นะครับ ซึ่งตัวนี้ที่ผมจะใช้เนี่ยก็เป็นตัว Microsoft Office Personal นะครับ Plus ปี 2021 นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับก็ให้พิมพ์คีย์ลงไปนะครับ กด Enter Key นะครับ พิมพ์คีย์ลงไปนะครับ โอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นก็กดภูมิภาคประเทศไทยนะครับ Thailand แล้วก็กด next นะครับ Thailand กด next Product Key Confirm นะครับ Office Personal Plus 2021 นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้งตัว Microsoft Office นะครับ กด Confirm นะครับ เพื่อดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้งนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ดาวน์โหลดตัวแอปนะครับ กด install ตรงนี้นะครับ กด install เลือกภาษานะครับ ผมจะเลือกภาษาไทยนะครับ ภาษาในการติดตั้งผมจะเลือกภาษาไทย ไอ้ default นี่ไม่แน่ว่าเป็น 64 บิตหรือเปล่านะ default version จะเป็น 32 หรือ 64 นะครับ แต่ผมอยากให้มันเป็น 64 นะครับ โอเค default version แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็กด install นะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็กด open file นะครับ กดติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราลองจับเวลาดูนะครับว่า Office ดาวน์โหลดนานไหมนะครับ คุณพร้อมแล้วนะครับ ติดตั้ง Office แล้วในขณะนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดปิดนะครับ โอเค เดี๋ยวก็จะลองเช็คไฟล์นะครับ เช็คไฟล์ Word แล้วกันนะครับ เช็คดู อัปเดตได้ไหมนะครับ การใช้ค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ ตกลงนะครับ เริ่มต้น ยอมรับนะครับ ยอมรับข้อตกลงสิทธิการใช้งานนะครับ Microsoft Office Personal Plus 2021 นะครับ มีแอปดังต่อไปนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ กดยอมรับนะครับ น่าจะ activate เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการติดตั้งนะครับ ติดตั้ง Microsoft Office นะครับ ลงบน Windows 11 นะครับ ก็ใช้เวลาในการติดตั้งเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเกิน 1 นาทีครึ่งนะครับ โอเค ก็หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเพื่อนๆติดตั้ง Windows 11 เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ไล่นะครับ อัปเกรดโปรแกรมนะครับ อัปเกรดโปรแกรมนะครับ Windows Upgrade อันนี้เขาให้ Restart นะครับ เดิมเราก็ Restart นะครับ ก็ restart กลับมาเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับ กดอัปเกรดใหม่อีกสักรอบนะครับ ไล่อัปเกรดใหม่ แล้วก็ไล่ติดตั้งโปรแกรมต่างๆต่อไปนะครับ จนWindows 11 ของเรานะครับสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Channel EXIT5 นะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ